สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สุดเศร้า ร้อยตำรวจเอกอุทัส ตำรวจน้ำดีเสียชีวิตกระทันหัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทางเพจโพลิสทีวี นีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แจ้งข่าวการเสียชีวิตของร้อยตำรวจเอกอุทัส วีรศักดิ์การุณ รองสวงานปฏิบัติการจราจร ตามโครงการพระราชดำริสอง กกหก บกจร ระบุรายละเอียดดังต่อไปนี้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ร้อยตำรวจเอกอุทัส วีรศักดิ์การุณ สว งานปฏิบัติการจราจร ตามโครงการพระราชดำริสอง กกหก บกจร เสียชีวิตจากอุบัติเหตุชนแล้วหลบหนี ที่เกิดเหตุใกล้เคียง ซอยเพชรบุรี ยี่สิบสอง ถนนเพชรบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับวงการตำรวจและครอบครัวของตำรวจนายนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ